ค่ะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะเรียกว่าเชื้อ Streptococcus pneumoniae หรือที่เรียกว่าเชื้อ Pneumococcus นะคะ ติดได้จากการสัมผัสสารคัดหลั่งทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นการไอจามและมีละอองฝอยออกมานะคะหรือจากน้ำลายเสมหะซึ่งส่วนใหญ่พบได้ในช่วงฤดูฝนหรือฤดูหนาวค่ะ ค่ะเด็กอายุน้อยกว่า2ปีนะคะผู้สูงอายุมากกว่า65ปีขึ้นไปผู้มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะคะหรือว่าผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ ค่ะทำให้เกิดอาการอักเสบของทางเดินหายใจนะคะปอดอักเสบหูชั้นกลางอักเสบนะคะโพรงไซนัสอักเสบค่ะเหล่านี้เรียกว่าเป็นการติดเชื้อที่ไม่รุกรานนะคะหรือ non invasive pneumococcal disease นะคะแต่นอกจากนี้อาจทำให้เกิดการติดเชื้อรุกรานในอวัยวะอื่นที่มีความสำคัญค่ะได้แก่การติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบซึ่งเหล่านี้เรียกว่าการติดเชื้อแบบรุกรานหรือ invasive pneumococcal disease หรือ IPD ที่เป็นที่มาของชื่อวัคซีนค่ะ ซึ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะคะทำให้ผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอาจต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตค่ะ ค่ะหลักๆก็คือเป็นการให้ยาปฏิชีวนะนะคะแต่ก็พบว่าในปัจจุบันเชื้อมีการดื้อยามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการป้องกันถึงมีความสำคัญค่ะเริ่มจากการที่รักษาสุขภาพร่างกายโดยทั่วไปการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลนะคะแล้วก็การฉีดวัคซีนค่ะรวมไปถึงการป้องกันการสัมผัสผู้ป่วยที่มีอาการทางโรคทางเดินหายใจค่ะ ค่ะวัคซีนผลิตจากส่วนประกอบของเชื้อแบคทีเรียนะคะเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อก็วัคซีนก็จะมี2ชนิดนะคะชนิดที่1นะคะ PCV13 หรือเรียกว่า Pneumococcal Conjugate Vaccine นะคะเป็นส่วนประกอบของเชื้อแบคทีเรียส่วนโพลีแซคคาไรด์นะคะนำไปเชื่อมกับโปรตีนพาหะเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีขึ้น มีการครอบคลุมจำนวนเชื้อที่น้อยกว่าแต่ครอบคลุมเชื้อส่วนมากที่ทำให้เกิดโรคนะคะซึ่งวัคซีนชนิดนี้จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีและก็ภูมินั้นอาจจะอยู่ยาวนานถึงตลอดชีวิตนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยเด็กที่อายุน้อยกว่า2ปีก็สามารถกระตุ้นภูมิได้ดีหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องก็กระตุ้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันบริเวณเยื่อบุทางเดินหายใจนะคะซึ่งช่วยลดปริมาณเชื้อและก็ลดความเสี่ยงในการเป็นพาหะของเชื้อในเด็กเล็กด้วย ชนิดที่2นะคะคือ PPSV 23นะคะคือ Pneumococcal Polysaccharide Vaccine นะคะประกอบด้วยส่วนประกอบของเชื้อส่วนโพลีแซคคาไรด์จากเชื้อ 23 สายพันธุ์เห็นว่าจะมีจำนวนสายพันธุ์ที่ครอบคลุมมากกว่าแล้วก็คลุมเชื้อที่ทำให้เกิดอาการรุนแรงและรุกรานนะคะวัคซีนชนิดนี้จะไม่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีภูมิไม่สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิต แล้วก็ในกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปีหรือว่ามีภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิก็อาจจะขึ้นไม่ดีค่ะจึงไม่สามารถป้องกันโรคในเด็กกลุ่มนี้ได้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือวัยเด็กนะคะอายุน้อยกว่า 2 ปีโดย PCV13 จะเป็นวัคซีนทางเลือกในเด็กอายุ 2-15 เดือนค่ะ กลุ่มต่อมานะคะกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้สูงอายุอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปค่ะ กลุ่มที่ 3 คือผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเรื้อรังโรคปอดเรื้อรังหอบหืดนะคะถุงลมโป่งพอง โรคตับเรื้อรัง ตับแข็งนะคะ เบาหวาน มีน้ำไขสันหลังรั่ว มีการปลูกฝังประสาทหูเทียมนะคะค่ะ แล้วก็พิษสุราเรื้อรัง แล้วก็สูบบุหรี่เรื้อรังค่ะ กลุ่มที่ 4 นะคะ ก็คือกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือสภาวะอื่นนะคะ ได้แก่ผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยตัดม้าม หรือมีการทำงานของม้ามผิดปกติค่ะ ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะคะ โรคไตเนฟโฟรติก ผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งระยะแพร่กระจาย เม็ดเลือดแดงผิดปกติ หรือ multiple myeloma นะคะ นอกจากนี้ยังรวมถึงผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่กำเนิด ผู้ติดเชื้อ HIV หรือผู้ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันด้วย ทั้งนี้รวมถึงการใช้สเตียรอยด์ระยะยาวและการฉายรังสีด้วยค่ะ ค่ะก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คืออายุน้อยกว่า 2 ปี ควรได้รับวัคซีนชนิด PCV 13 จำนวน 4 เข็มนะคะ ที่อายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน และ 12-15 เดือนค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือกลุ่มที่อายุ 2-64 ปีนะคะ ร่วมกับมีโรคเรื้อรัง หรือมีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ กลุ่มนี้ควรได้รับวัคซีน 2-3 เข็มนะคะ เริ่มต้นด้วยวัคซีน PCV 13 ตามด้วย PPSV 23 2-3 เข็ม แล้วแต่โรคร่วมของผู้ป่วยค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ ก็คืออายุเกิน 65 ปีขึ้นไป กลุ่มนี้ควรได้วัคซีน 2 เข็มค่ะ ได้แก่วัคซีน PCV 13 ตามด้วย PPSV 23 ห่างกัน 1 ปีค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ควรได้รับการพิจารณาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อให้คำแนะนำในผู้ป่วยในรายบุคคลค่ะ วัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคการติดเชื้อนิวโมคอคคัส โดยเฉพาะชนิดที่รุกรานเด่นกว่าไม่รุกรานนะคะ นอกจากนี้ยังป้องกันการติดเชื้อปอดอักเสบนะคะ ที่ต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ลดการเจ็บป่วยแล้วก็การเสียชีวิตค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นอาการเฉพาะที่นะคะ ได้แก่ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดนะคะ นอกจากนี้ยังอาจมีอาการไข้อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เบื่ออาหาร เซื่องซึมง่วงหลับ ซึ่งเหล่านี้จะหายได้เองภายใน 2-3 วันค่ะ ส่วนอาการแพ้รุนแรง เช่นการแพ้วัคซีนเหล่านี้พบได้น้อยค่ะ